อ่าคือแข็งแต่
เราก็เปิดสากสบายดี
มันคือคน
มันใช่เหรอเนี่ย
อ้ายคือแข็ง เสียมเราน่ะมันแบน เราไปงัดนั่นเสียมมันจะหักเรา
สบายดีพี่น้อง คุจิรออีกแล้วค่ะ หาแนวขายให้ยายนีอีกแล้ว
บายดี
ยายนีผมมีแนวขาย
หมดแนวขายพี่น้องเอ้ยหมูหมากับมด
มันคือดินแข็งใช่ไหม
ที่จะขุดมันลง
เมื่อนี้นางบ่มีเมนูค่ะก็เลย คุจิเหลา
มีแต่ไข่ลูกเขยอย่างเดียว
บ่คุดอะไรดอกจะครึ่งถังนี่ก็พอละ
เมนูมื้อนี้บ่ป่นเด้อค่ะจะไปตำค่าย
ตำก็บ่ได้หลาย คันมีน้ำไม่สมค่ะตำจ้ะ
หมูเพิ่นจะเปลี่ยนเมนูน่ะติ
ไม่ได้กับแม่นยายนี่ป่นจิหล่อบ่
ที่จะป่น ป่นเพิ่นบ่ได้มีแต่ป่นของตัวเองในหมู่ก็ป่น
ป๊าด
อ้าว อู้นะหันคือเตือน
คุณหลอกดาว
มือกล้องก็คือน้องวีนัสนะคะ
นิสัยกี่หลอ
ไม่พูดไม่จา
นิสัย
เอา เลิกลงเลิกลง
อีดากดำเธอดิ
ไปบ่มันตัวใหญ่พุ่นนะขนาดนี้นะไปเบิ่งแต่หงขามก่อนเขานึง
โอ้ยยิบยากได้ใช้ถุงมือนี่ก็ ตัวแรกแหกหมานกี่ดากดำมาพระเจ้า ถึงดำฉันก็ดำแต่ดาก ไม่ได้ดำหอดปาก
ตัว
ดำแต่ดากกับ
ยัง
อืม ใครจะถือน้ำล่ะ
เออละเธอ
โอ้ยถือมาเห็นยังในน้ำมันก็ได้อยากได้ดิ
เออถือ
พูดแต่แม่คุณจิรอเลย
ถือมา ตามมาพี่น้องตามมา เอาถังผู้เด้อมาบนนี้นะบ่ได้เอาของเอาเด้อ
มันจังได้ลา
แต่แนวนั่งรักเบื่อเลย
เอาสิมาหาเทียมกับพ่อ
ขอกูจิรอดิเด้อ
แล้วชาวนะให้
มือกล้องก็โอ้ยหนาวโอ้ยล้างนึกว่ายืนยืนกระเดอยู่
มันเห็นมันเห็น
เยี่ยมแล้วหลังมันหักปุ๊บเลย
โอ้ยจะมาตัวน้อยเถอะดิ ไปเลย ตัวน้อยลงไปหาคุณลุมดูนะปะ
ไปไปตั้งหน้าโลกไปเลย
นาโลเหรอ ผมโพเหรอ
เออเนี่ยแหละแค่หน้ามันตัวใหญ่เนี่ย
ไปไปไป
โอ้
กดหยุดไว้บ้างนะคะหัวดำ กล้าเขาหน่ะยาวแล้วของเฮายังบ่ได้เลย กำลังงาม โอ้ยหอดได้สิ
จะกี่ทามยัง
โอ้สาวเหล่บ้านนา
ลายอ่าวกู
เฮ็ดอะไรเลยได้บาท
ได้ได้
เฮ็ดอะไรเลยได้ มันจะทายฮีเขาเด้อ น่ะ
มียามตาภาพนะ
เฮ็ดอะไรเลยได้เฮ็ดยากได้ จิหล่อได้ อย่ามาล้วนกับสันนะ บริทมให้เขาบ่เขากับบริทมเนาะ
ผมก็ได้
ทำมาพ้วนดินหน้าให้เขา
ถ้ามันโหเลิกคนได้นะฮะคนมันบ่ทัน นี้นะบ่ได้
ขอบริ
ซื้อของไปคันเลย
บิดตีน
มันบ่ซื้อของพญคันเด้อค่ะมากดเองค่ะ
นะ ได้อีกแล้ว ตัวโลงได้น่ะ เนี่ย
ห้อยเขาโคตรกับลายเนาะ
อืม บ่มักนะมันถุงมืออีกนี่เห็นป่ะนี่
ตั้งปวดแขนเนาะ
มีพันจมค่ะ เออ
คนจมอยู่
ญาติพี่น้องตายกะ บ่ได้ไปค่ะ ไปบ่ได้ ปัดแจกคนแหละค่ะ
เจ๊กันไป
ฝากเอา แน่ ขี่ออก เด้อ
เลิกบุญ
เดี๋ยวนี้เรื่องเลยเด้อ
อะไรดำเก็บไป
ยิบใส่นะนะพ่อดำ
โอ้ตัวหน่อยก็หน่อย จังได้คือจุดรอมัน
ก็มีตัวน้อยตัวใหญ่นั่นแหละ เกิดก้อนเกิดลุ้นหุย ว้าย
เศร้าแล้วค่ะ
เมนูน่ะก็จะเป็น เมนูแนวยาก บ่แดดแต่ว่า
มีแดดดอกโซ่ขี้เกลือขี้เหือนแล้วนะ
สิซอยอิหยังกูได้
อ้าวเรียนมันนี่นะ เฮ็ดออกอยู่นะ
ถอดเลยนะคะ
เอาว่าสิเทิงรถนะบ่มี เลิก
ทำมาใส่ถุงมือผัดเจ็บมือ อุ้ย
ซับ
เพื่อสิได้แต่ละโตนะคะ
เลิก
พูน เฮ็ดอิหยังกับคันใส่ถุงแล้วมันบอกคัก มือกล้องเฮากับมิอยู่
<laughs> มือกล้องจำเป็นพี่น้องเอ้ย
มือกล้องน่ะแนมเบิ่งแต่ผู้คุดบ่ได้แนมเบิ่งกล้องนะคะ
กล้องจักมันเสือกไปทางไหน
สิถิ่มไว้เบิดเลยแหละอิหยังกะแถวนี้
เศร้าค่ะ เศร้าแล้วค่ะเศร้างาบๆแล้ว นางสิแกะหน่อไม้จากนางหยดนะหาหน่อไม้
แน่ กูถอดผัดมาแดดนี่กะ
แดดเตรียมพ้น
แดดฝนตายยังเมื่อวานอยู่บ้านว่าตก
ซ้ำนี่ ต้องแหว
ครับ
ซ้ำนี่เป็นยังไง
พอหวดนั่นแหละ
ขี้ตรงแน่
จะได้พอหาซิบบอกค้าขนาดนี้นะ
แล้วพี่ตัวเอาจากร้อยหนึ่งพี่จ้ะ จะถึงร้อยไหม
เพื่อสิเพิ่ง เพื่อสิได้แต่ละตัว กล้ามขึ้นเป็นมัดมัด โอ้สาวสีบานนา คือมาฮอน ผ่าสลงคือนั่งตุ๋ยทั้งว่า สบาย
โอ้โห จะรู้ว่าตอนสองได้เตรียม พ่อใหญ่ยังก่อนแล้วล่ะเก่ง
ไม่ได้ตัน
คณะยังเกาะสวยตั้งคณะ
บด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 ต้องแดด เธอจะอยู่ลึกแค่ไหน ฉันก็จะตามเธอลงไปให้พอ ที่หล่อเอ๋ย เธอสิเก่งสำใด
สาวน้าให้มึงละกันเลย
อืม สิเก่งสำใด เห็นไหมเนี่ย ตัวใหญ่ เอาไปปิดขาเลย มันสูงอยู่ ใส่อีก คนฉันถือน้ำจะหาหอยไว้แค่นี้ไปได้
ว่าไปหาหอยไว้
อันนี้ก็ทิมเลย มันมากก็จะได้กลับมาอยู่บ่ทาง อยู่บ่นี่บ่
ตัวทางใดเนี่ยจ้ะ
ดีได้ลง เดี๋ยวดิ
ตายพอดี
ตายแบบ
ขี่ออกเลย อัพเด็ด
กล้ามจะเศร้าเลยมัน ตัวโลงอยู่นะ เด้อ ตายไหม โอ้ยเหือนี่ก็จะเป็นมันไหล ได้ฮอดร้อยแล้วบ่
ป่าย
ใกล้เลย
มันก็ได้แต่ป่ายมัน
โอ้ย
โอ้ตัวโดดสูงกระโดดเด้อค่ะปิดน้ำเด้อตัวใหญ่นี่ไง
โดดขึ้นฮอดอยู่บ่
โดดฮอดโอ้เก่งก็สิตาย
เอา จะตัวโลงอยู่ได้แค่นี้นะ อ๋อ แต่ฉันแล้วเหรอ ฉันอยากเมื่อยเลยนะ
ด้วยนะ
หาเมนูง่ายๆกว่านี้บ่ได้บ่ ฮะ
ไม่มี
หาแต่เมนูพิสดารสดาร
เมนูคนมัก
อุ้ย มันผู้คนเดี๋ยวก็จะแม่นมัน เนี่ยมันหาง่ายกับบ่อยากเนาะ เอา
พี่รอบบอกว่ากูไปซาลาวินเลยโยนกูว่าเนี่ย
นั่น ถึงเร็วนะเว้ย มันตื้นๆเองเอาเหงื่อ อ้าว
สิบคนทั้งนั้นน้ำอยู่
เมื่อยจะโยนที่หล่อหรือว่าตายเลย
หาสิบคนไกลๆยังแล้วจะมาคนทั้ง
มือกล้องเฮากับบ่ได้ปากบ่ได้ว่า
มือกล่องปากยืด
เห็นอยู่บ่พี่น้องเอ้ย มือกล้องคอยเห็นอยู่บ่ น่ะมันตื่นอยู่นะใครอยู่ได้ทำนี่ก็ได้
นะมีตัวใดอีกเต้นก็เต้นสูงแท้
บ่ออกดอกมันสูง
น่ะ ไม่แน่นะคะ เธอต้องหักด้วย จะได้
อืม มาดักทับคนจิตรอ ก็ไม่รู้
พี่น้อง เมื่อวานนี่ซื้อพญาคันมื้อนี้บ่ซื้อค่ะ
โคตรคือข่อยนี่เดี๋ยวนี้มันจะเคิงไว้
เพราะว่ามีผู้มากลซอย
นี่โคตรคือข่อยนี่มันจะเคิงไว้ มันต้องเล่นท่าน้ำพร้อมนะ
เห็นท่าเองได้แอวก็เสียหักอยู่นี่
โอ้ยโอ้ยยามึง
เฮ้ย ก้อนที่มาแล้วก็เพาะยาแล้วจนเอาห้อนอื้ออยู่นี่
กระอุกดิ ไม่ค่ากับไม่ค่ากิโล แต่หาเฮ็ดแต่เนี้ยมันยังไง เพราะเพื่อย่านี่ก็เป็นลมโอ้ยวันนี้ผม ขอบไว้ ไว้หลายกระซับ แบบพูด
ไม่ใช่คำว่าตื่นพูดเลย
กระตื้นนั่นแหละนี่ คอยบอกให้คุดคือคอยนี่มันจะตื้น
พอดีแห้งชีวิตได้ตัวเดียวเท่านั้น ก็ตัวตรงเลยเนาะ ตัวลงอยู่เลยทางนี้นะ
น่ะคอยคือตื้นแท้
เอาละเจ้านะไว้ไว้เดี๋ยวจะกระลันเลย
นี่ได้หาซิปแล้ว
นะแป๊บเดียวพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
ได้เยอะ
เนี่ยคนจะแตกภาพภาพ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว เพราะว่าเจซีเป็นคนที่ไว เฮ็ดหยังคนก็ไว
จ้ะ แต่ว่ากูต่อไปเดี๋ยวกูสิจะกูจะได้ใต้ไว้อยู่
<laughs> ตายไป เขาไม่ยอมให้เจซีตาย
ขนาดนี้เราบ่ย่างแล้วพี่น้องเลย โอ้ยตัวตรงเลยเนาะ ขนาดนี้ก็
โอ้แม่มันได้ลายเด้อขนาดนั้นเด้อ
ขนาดนี้ก็บ่เมื่อยปานใดอยู่
ไปหาดองๆที่เนาะ ใหญ่
ถ้ามันตกขี้จ้อยแล้วโอ้ย คุดจ้ะ
โอ้ยเรือที่สาม ตัวตื่นก็ตื่น
โอ้มันได้ไหม
โอ้ ลูกขี้ขาวเลยอย่ามาแน่มือกล้อง
โอ้ย
เอิ้นเอาอยู่มือกล้องกับพี่น้องเอ้ย
มันเห็นอยู่บ่ นี่เป็นอยากซับ จะมันมันไวจะมันมันเร็ว เครื่องกระถิ่มแล้วค่ะ เมื่อจะเอา
กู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 แอวข่อย
ห้องห้ามันนั่งแอว โอ้ยมันตื่นตื่นตื่น เว้นสิเก่งบ่ได้เด้
บ่ดินนี่นี่มันพัดลมเนี่ยนะ
แม่นปะ
โอ้ ลัวแห้งเอาแบบขู่เอาผลมาขายบ้านนี่ <laughs> ไม่เรือผู้เป็นคนละตายนะ หากำไร ขายแบบขวมันอยู่กันขายนั่นแล้ว คือหน่อย
โอ้ ปาดยังมาตัวโลงแท้ ตัวสมควายดอนนี่ พี่น้อง
ไปใกล้ๆดู
จิรอบ่ฮู้ควายดอนอันนี้ ถ้าได้สามีวัดกับค่ายหรือบ่ นี่มาเบิ่งแน่นี่เขาดำ เครื่องร้อยเลยนี่ มึงเนี่ยนางสีเขาก็คูดสองบาทหนึ่ง
เดี๋ยวนี้มันไปยังเขาต้องกดสิ
มันเต้น
โอ้ยยามัน
ใช้ตัวใดมันเต้นนะป้าชาคามันนี่ มันที่คิดอยู่ดองๆอยู่ได้เบ้อ บ่บ่เลยค่ะค่ะ
อ่ะ แม่นไหม
ไม่ใช่ไหมวะ
แต่นี้นะค้างเจ้านะ จิรอกันเด้อพี่น้องเอ้ยม้วนม้วน พูดกันตื่นๆนึง คุ้มละแมท ห่วย มันก็ย่องมาตื่น เฮ้ย เมื่อยบ่ เมื่อยบ่เขาดำเดี๋ยวนี้
เมื่อย
โอ้ยมาเทิงอีกแล้ว
ลุกยากนั่งยาก
หัวนอนเอาติ
โอ้ย
นอนคุดเอาเสีย เขาบ่อยากกัน เขาบ่อยากฟื้นฟื้นความจำเขาเขาเลยฟื้นความจำความเก่าความหลังมาเลยค่อยคุดไว้
โอ้เดี๋ยว บัดได้ตัวใหญ่เลยกะ เก้า
อย่าตีมันนะ ตีตัวน้อยแล้วก็นี่นี่นี่
บนคุยเนาะคันคุยที่ใหญ่แล้วมันยัง
เอา
โอ้ยมึงออกกับสารวินเหรอ เดี๋ยวสิไว้ระวังกลาง โยนให้ถือเด้อ
ครัวเอาอยู่นี่แหละ คู่ปินไปปินมาดิ
เอาให้เดียวแล้วก็พอ
พอเลยให้โยนให้ถือไฟซีเมนต์ปานนั้น
น้ำเก็บใส่เด้อมันเอา
เรื่องของเรามันโยนซีเมนต์บ่ เอาไป ไม่ได้แล้วกูคือเก่าเลย เพราะว่ามาหาข่อยพี่เจ้าในย่างมา
อืมตัวที่โยนอยู่
สิบตัวตัวตัวหนึ่งบ่ไหวเด้อ
โอ้ยเพื่อจะได้ตัวนึง เขาเอาโกยนางเขาเอาโกยอยู่
สิย่างย่างกูจิรอ เสียวจักลอย บ่
พอแล้วพอแล้ว
เจ้าจะได้จักลอย
ว่าสักสองร้อยบ่ได้ดอก
โอ้ย เฮ็ดอะไรกับบ่เย็น
เมื่อวานนี่ยังมีลมเนี่ยมันนี่บ่มีลม หรือว่าฝนมันสิมาแรงบ่
นั่งเอาเลยได้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โยนมาโลด โยนมาได้เต็มที่ ขุดไว้ไว้โลด
นะคัตบาสิโลด ไว้ยังได้เจ้าได้สามตัวขอได้ตัวหนึ่ง
เนี่ยยังกินแล้ว
สบาย
นั่งขวาโลดพี่น้อง ง่ายลีลอ น่ะ วะมันตื่น โพดโพ
เอา
บ่ได้ห่วงนะคะตีนสิ
ขุดลงบอกคือบ่มีมันขุดลงออก
ฉันสินั่งเอาแบบคักๆแล้ว น้ำผีฉันมาอย่างนะ
รับ
น่ะ วะตื่นเด้ มันก็บ่เมื่อยแล้ว
โอ้ยสิบ่ได้เป่าน้ำบ่ดำเว้ย ใครจะถือน้ำมาน้ำอยู่
เราต้องทำเวลานะคะ จะมาซ่าเดือดดาดานะ ไม่ทันกินนะเว้ย เนี่ยแป๊บเดียวมันได้พันโตเลยโอ้ย
คนให้แดงงึดแล้วนะจังนอนก็ย่างเมื่อนี่ ก็ไปก็มาไป เอา เหยียบซะเด้อ ตัวบักใหญ่นึง โอ้ยหอนเลยเนาะ น่าละวิน
ว้าย หัวดำ จิรอเผือก อุ้ยเฮ้ย อุ้ยจิรอเผือก
มันเป็นอะไร
งั้นเราคาบไง นี่ไงคาบมัน
เธอบ่ต้องหาคดีมันยังสิตายไว้
เธอเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงค่ะโอ้ยฉันไม่อยากให้เธออยู่กับเพื่อนเลยอ่ะฉันรักเธอ ปอยมันเป็นยังตัวนี้นะ
แล้วแต่แล้วเอาลงคุ้มนั่น
เป็นบ้า
เอาก็ลงคุ้มก็เป็นสิริพังปล่อยเธอพุด
ขุดเพื่อสิได้
เอาอีกแล้ว <laughs> สงสารเลย
มันสวย พี่น้องยามนี้ก็จิรอนะคูดหูเดียวก็ได้สองโต
มาสิมานี่เด้อพี่น้องเอ้ย
สวยไหม สวยยุ
คันมาผู้เดียวยายนี้กับโบมาดอกค่ะ
ถ้าสวยแล้วก็สิคุดต่อ
คันยายนี้มาผู้เดียวได้บ่พอสิบโต
คันว่ายังหนาสวยอยู่แล้วสิคุดต่อ
เดี๋ยว
โหลงอหลีนะ
หนาก็ลิงลิ้นหลักลานอยู่
ว้ายังสวยอยู่หัวดำอ่ะ
โอ้ย ตื่นมาเมื่อคืนนี่ก็จนสิบโมงซักผ้าซักแพร เพราะว่ากลางเว้นผมมีเวลา
ป๊าด เหือนย่อยซะซะโอ้ย
จนสิบโมงจังได้แล้ว
ขีบเลย
ทั้งเฮ็ดนำนะไว้ ที่ซีนไว้ กินก่อน รับ รับ
เราจะได้กล้ามทุกสัดส่วนเลยนะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นออกการออกกำลังกายไปในตัวนะคะ ขี่ดักต้นๆดูเวลาด้วยนะพี่น้องค่ะ หัวดำ เวลามันเวลาหรือเปล่า โอ้ย ฮ้อนตายแล้ว
กดออกก็ถ่ายได้
พี่น้องค่อยฮ้อน
<laughs> ถ่าย
โอ้ยเขาก็ขุดได้ลอยลีห้าเมื่อยกูเมื่อย ขุดเล่นๆขุดเล่นๆ
แล้ว แล้วเราว่าอยู่
ว่าสิขุดอาจจะหาจะสี่สิบห้าสิบเพราะว่าได้พอร้อยไปแล้วกูละ
มาจองรถเด้อมาจองรถเด้อ
โอ้ มึงสิเอาเท่าไหร่
จะว่าเขาเอิ้นมาบอกให้ยาบยักขนาสมุนเมิด
โอ้ยกูไถนาให้มึงเบิ่งในผู้มุนอุ้ยปุ้ย ใช่แหละ โอ้ย สองลูก ขั้นคุดเล่นซอยกับเพิ่นแห่งกันนั่นเทิง
เออเนาะ ได้เยอะอยู่นะคะ
เฮ็ดบึ้มบึ้มไปโลดบ่ได้ยาก
โอ้ยจะคุมดื่มอยู่แขนก็คัดเข้าแขน
โอ้ย ผมมีคันคัดโลดนะคันยามเฮ็ดนะ
มันไปนอนเด้เอแล
นอนก็จะปาก
<laughs> นอนนิ่งไว้อยู่บ่
คือสว่าเงิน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 เนาะพ่อดำ
เงิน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 
เงินคืองานงานคือเงินค่ะ
ตายก็เพราะเงินนี่แหละค่ะ
อยู่ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ สิบ้าได้
มันก็พอดีม่วนได้ไปขายมันก็ได้
โย่เขาไม่ได้ขาย
มันโง่มาหาทานผมมีหนังสืออีกแล้วอยู่จ้ะแต่ละมือ ซื้อก็ซื้อของมาขายแหละพี่น้อง
สิจมเป็นยังล่ะ
ก็จมซื้อนี่ละ โอ้โห เอาใจกันเด้อไปหาเติมพลังก่อนหิวน้ำ
มาหวดหัวนะ
ไม่ ฮุบมาหมดเลยเนาะ
ฮะ ไอ้นี่มันมีอยู่บ่ เขาคือคุดอุยปุยอยู่ทาง
นี่คุย
คันคุดเห็ดเมื่อยผัดนานเทิง โอ้ยได้เหือขนาดพี่ดอกเอ้ย เช้านี้ ได้เหงื่อซะเหลือเกิน โคตรขนาดเขาหรอก
งามันยืนเทิงกะ
ยืนดูทำไม
<laughs>
มันมีแหงกัดหมาอยู่ค่ะ
พอดีมีแต่หมาตัวเดียวเด้อพี่น้องมีหมาอยู่สองเต่า เอา ดื่มก่อน แล้วบอกว่าถือมาเห็นหยัง เพื่อออก
เพราะสปอนเซอร์ต้องข่าวเลยแหละ สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วล่ะ แบบว่าคุดหญ้าคุดซ่าพามาขายผักทุงละเก้าบาทพี่น้องเอ้ยทั้งผักทั้งหญ้า อย่าให้ลายลายโลดลงแน่ ได้หลายๆถุง เออ กัดเจ็บแถวะ มาดูก็ได้มาดู มาดูผลงานเรา พ่อเหรอจ๊ะเจนี่ผู้
โอ้ยอย่าข้าวเลย
จิรอเขาสิเบิร์ด
อ้าข่อยพอท้องมัน อ้ามาถึงท้องมันนี่
เอาหน่อยไหม เจ้าคอยที่รอหน่อยไหมห่อทอง อุ้ยทองอะไรปะจ๊ะ
ฝึกครับดู
ใช่
ดามจ่อง
ดูของไทยวะ
พักโฆษณาด้วยนะคะหัวดำ พักโฆษณาสักครู่ค่ะ เฮ้ย คือสิได้อวยเมื่อเลยล่ะครับพี่น้องคะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว
อืม
นี่ก็เยอะอยู่นะคะ อีกคุดอีกสักแป๊บ
ฮอดโมงเจ็ดสิบ
ให้มาได้สักเกือบร้อยแล้วก็กลับนะคะ แต่ว่าเราจะเก็บภาพบรรยากาศไว้สำนี้ก่อนนะคะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะมาเป็นกำลังใจให้นะคะวันนี้ก็ มาคุดจิรอ ไปทำเมนูขายยานี่แหละค่ะติดตามตอนสวยๆแล้วกันค่ะพี่น้องสวัสดีเด้อจ้า
เดี๋ยวตามลงไปเบิ่งอยู่ตลาดยามแลง